เสียวได้ยินเสียงพี่ผี อยู่ตรงทางไอ้เนี่ยพี่ โอ๊ย โอ้โหโดนแดกไอ้สัตว์แม่งติดเก้าอี้
เอา
ไอ้เชี่ยติดเก้าอี้ผมพยายามจะขยับให้แม่งใกล้กว่านี้แล้วแต่แม่งติดเก้าอี้ไอ้สัตว์เอ
น้องชายใหญ่ หุ้ย้
ย
นิดเดียวเองเนี่ย
เดี๋ยวไม่พอ 3 รอบพี่แล้วครับรอบแรกเนี่ย
แม่งเอ้ย แล้ว
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเขาได้ยินกันหรือเปล่าวะนะ
我们去
หนูว่าช่วยดึงทาง
ว่ามันมี
唱出的情长长。
เฮ้ยโอ้โหพี่คนเดียวได้เลยปะเนี่ย
คือแบบว่าพอตอนพี่ตายนี่คือแม่งเหมือนคนละเกม
อุ้ยระวังพี่
不起来，
อันนี้บ้านดึงอยู่ปะ
要出
ดึงอยู่พี่
呀，朋友啊，有手的七七幺幺金秋啊，我们去
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่
唱出也星球啊。
อันนี้ฝึกร้องมาจริงเหรอเนี่ยพี่
โอ้ใช่อ่ะ
อันนี้ตรงเนื้อร้องกันนี่ไม่ใช่เหรอ
พี่นั่งร้องเล่นอ่ะพี่เหงาอ่ะพี่ก็เลยนั่งร้องเพลงเล่นคนเดียวอ่ะ ไม่ดีใจนะที่เจอเองอ่ะ
ผมน่าจะเสียใจมากกว่า
เย้ เกิดแล้ว
ลืมเยียบ
เฮ้ย
ลืมเยียบลืมเยียบ
ไอ้เหี้ยแล้วผมไม่เกิดผมกลายเป็นคนเหงาแทนเพราะเขาไม่ได้เก็บหัวผมมา
ทีนี้ตาลุงฝึกร้องเพลงจีนบ้างล่ะ
ไม่
朋友啊，有笑的起起老老的
ยังร้องเลยเนี่ย
我们去唱出一情人章。
น่าให้เอามาฝึกร้องเพลงเนี้ย
哎呦！